3 2 1
เอาดิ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  งงทับบุรี
เอาดิ
สวัสดีครับผมนี่คือรายการโอฮาน่าบ้าพลาไทย
ฮะ
ไม่บ้าพลังไทยเราต้องมีพลังในการทาย
เฮ้ยเอาเสื้อมาเปลี่ยนหน่อย
มึงไม่เปลี่ยนตั้งแต่ก่อน record อะไร
เขารู้ว่าถ่ายคลิปซ้ำกัน
ก็ถ่ายวันละ2คลิปอยู่แล้ว
เดี๋ยวเขารู้ว่าเบาไม่ต้องพูดสินั่งดูเปลี่ยนไปดิ
มึงเปลี่ยนนี่แหละเขารู้
อุ้ยอาร์มใส่เสื้ออะไรอ่ะ
ก็ต้องเป็นเสื้อลายเซนี่เด็กครับลายดอกไม้
ไม่ใช่
ที่อันนี้
ไม่มีการถกเข้าไปเหมือนเดิมด้วยนะ
งั้นกูขอเกงเปลี่ยนเกง
สวมเข้าไปใส่ทับได้
ได้สวมเลย
ช่วยกันทำมาหากินมาครับผมคลิปใหม่ในวันนี้ คลิปใหม่ล่าสุดเลยนะผมทำอะไร
ไอ้แล้วเปลี่ยนแค่2คนน่ะอี
วันนี้พวกเราจะมาทายคำสลับตำแหน่งกันหมวดจังหวัด
ที่ไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจเลยงงเลย
บุรีขึ้นมาก่อนเงี้ย
อ่ะเรามีตัวอย่างให้ดูขอตัวอย่างครับผม
โอเค
ระยอง
อุ้ยเร็วเลยนะ
อะไรแบบนี้แต่บอกไว้ก่อนว่าในข้อถัดไปที่เราจะเอาจริงเราจะขึ้นทีละพยัญชนะ
โอ้โห
ทีละตัวเลยใช่
สลัดด้วยเหรอ
ใช่
สลัดก็สามารถย้ายที่ด้วยได้ใช่ไหม
ใช่
เอาละเอาละ
เฮ้ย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 
สักกลินดาวไรใส่เนี่ย
ขอบอกไว้ก่อนว่าข้อนี้ข้อละ30คะแนน หากตอบตั้งแต่2ถึง3ตัวแรกเดี๋ยวแอลจะพิจารณาเองเพราะว่าบางจังหวัดมันสั้นใช่ไหมถ้าตอบได้ตั้งแต่2ตัวแรกปุ๊บได้เลย30คะแนนแต่ถ้าถัดหลังจากตัวที่3เป็นต้นไปคุณจะเหลือข้อละ20คะแนน
โอ้ยลดเรื่อยๆยกมือใช่ไหม
ยกมือใครสมมติถ้ามั่นใจเลยรอเรือตัวเดียวยกเลย
จังหวัดเดียวซะด้วย
เอาก็เสี่ยงก็ได้ใช่ไหม
จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยนั่นนู่นนี่
ไม่ตัวแรกที่ขึ้นมารอเรือก็จริงแต่มันอาจจะไม่ใช่
มันอาจจะไม่ใช่เพราะว่ามันไปสลับอยู่ข้างในทั้งหมด
เชี่ยไม่ใช่ตัวแรกนี่หว่าเฮ้ยยากกันเนี่ย
ยากดิ
แล้วรอเรือมันก็ไม่ใช่มีจังหวัดเดียวด้วยเยอะเลย
ใช้หมอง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 
นั่งมาที่
นั่งมาที่
ตุ๊กตาไล่ฝนห้อย
ไอ้ที่ดูทุกวันเลย
รู้จักการ์ตูนเยอะแล้วกัน
พร้อมนะ3 2 1
จอ
ยังนะฮะตัวต่อไปครับ
อุ้ย
ครับผม
เอาสิ
มันยาก
เอาดิ
มันยาก
เอาสิ
มึงยกแล้วมึงช่วยตอบได้ไหม
กาญจนบุรี
อะไรนะคะ
กาญจนบุรี
ถูกต้อง รับไปเลย30คะแนน
ไอ้เหี้ยทำไมอันนี้ถือว่ามั่วถูกนะ
ถูก
ไม่มันมีความเป็นไปได้สูงจากจังหวัดอะไรมีสระอาจอจานอยู่ในนั้นอ่ะฮะ
เฮ้ยกูผิดอะไรเนี่ย
ปาจีนตอบไปดิปาจีนตอบไปดิ
ปลาจีนไง
ใช่มีเหมือนกัน
ปลาจีน
อะไรมันถูกอ่ะอะไรมันถูกอ่ะ
ไม่ถ้าปลาจีนมันอาจจะขึ้นจอจานพร้อมสระอีไง
ยาก
อันนี้คุณได้เปรียบนะถือว่าเก่งนะ
แต่ขอนิดนึงถ้ายกต้องตอบเลยเพราะว่ามัน
ก็นับเด็กก็นับไปเลย
นับแล้วแต่ก็ไม่ฟังอ่ะ
เอางี้ดีกว่าฟังเอางี้ดีกว่าฟังอ่ะ
ฮะ
ก็มึงชวนคุยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยตีโคตรแรง
ชวนคุยอ่ะ
อิมแพคไออาร์มเข้าหน้ากูเมื่อกี้
พอแอลพูดว่าชื่อใครที่ได้ตอบอ่ะก็นับไปเลย3 2 1แล้วจบเลย
พร้อมนะคะข้อต่อไป3 2 1
เอาดิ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 งงทบุรีเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ย
พังงา
พังงาผิดครับ
อุ้ย
เฮ้ยไม่ถูกได้ไงวะ
อุ้ย
3
3 2 1หมดเวลาข้อต่อไปครับ
อุ้ยยากจัง
ครับพี่บิกกี้ก่อน
ลำปาง
ยกไม่ทันเลย
ข้อนี้พี่บิกกี้ได้ไป20คะแนน
ก็เยอะอยู่
ลำปางลำปางลำปางมีอะไรพี่กี้เคยไปเที่ยวไหม
เคยฮะไป2ที
ทีแรกเป็นไง
ไปเชียงใหม่
ทีสอง
ฮะอะไรเหรอเอาไหนครับเอาไหนดี
ลำปางนี่อะไรขึ้นชื่อรู้ไหม
อะไรวะ
ไม่รู้ก็ถามเนี่ย
รถม้า
รถม้าใช่รถม้าร
ถม้าลำปาง
โอเคฮะ
ตะวันไล่นั่งรถม้าชอบรถม้ามาเจอรถม้าวิ่งตามวิ่งตาม
ตามทำอะไรวะ
ไม่อยากกินขี้ม้า
ไม่ใช่ทางดูดไม่ใช่อะไรแล้ว
แดกขี้ม้าแล้ว
แดกขี้ซะแล้ว ไม่อยากเล่นยาเสพติด
โอ้โหขนาดไม่อยากเล่นเลยเนี่ยทั้งชีวิตมันแล้วเนี่ยเฮีย
พร้อมนะฮะข้อต่อไปข้อที่3 3 2 1
เฮีย
ตัวต่อไปครับ ครับพี่มีน
ราชบุรี
ผิดครับ
อุ้ย
พร้อมนะฮะตัวต่อไปครับ
เฮ้ย
ครับพี่สบอล
อย่ายึกยัก
จันทบุรี
ผิดครับ
จันไม่มีสระอาเปล่า
พี่ดิวครับ
ปราจีนบุรี
ปราจีนบุรีถูกต้องข้อนี้ได้ไป30คะแนน
ไปมาจีนไอ้เหี้ย
นี่ถ้าขึ้นหมดเมื่อกี้ไอ้อาร์มตอบปานิปุรินะไอ้อาร์มตอบปานิปุรินะ
ไม่ใช่ อาหารอินเดียปานิปุริ
ประมาณนี้ประมาณนี้พอได้ไหมตอนนี้
ได้รู้เลย
เมื่อกี้รีบไปหน่อยรีบไปหน่อย
นี่รู้เลย
ข้อต่อไปครับ3 2 1อีกตัวครับครับพี่มีน
นครราชสีมาน
ครราชสีมาผิดครับ
นครศรีธรรมราช
นครสวรรค์
ผิดครับ
สอเสือสองตัวมันต้องสวรรค์มันต้องอะไรสักอย่าง
ราชบุรี
ผิดครับ
ราชบุรีเราเรือ
รอดีกว่ารอ
ต่อไปเลยนะต่อไปเลยนะตัวต่อไป
เฮ้ยข้อ3แล้วมันไอ้นี่เลยเว้ยเหลือ3เหลือ20คะแนนแล้วเว้ย
เนี่ยเหลือ20คะแนนละ
สมุทรสาคร
ผิดครับ
นครศรีธรรมราช
ตัวต่อไปครับ
ใช่สวรรค์
นครศรีธรรมราชนี่
ถูกต้อง
กูพูดกับมึงกี่รอบ
เขาช่วยเนี่ยเขารู้ว่ามึงโง่อะแล้วไม่ฟังเขาอะเชื่อตัวเองมันดีมากไอ้สัส
พูดกับมึงตั้งหลายรอบทุกคน
โดนซะโดนซะ
ทุกคนครับไปย้อนดูนะนครศรีธรรมราช
กูแบ็คแฮนด์อย่างเงี้ยแปะแปะแปะอย่างเงี้ย
จนกูเอามาตอบไอ้เหี้ย
ว่า
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อกี้
ในหัวงานนี้กูต้องเกิดงานนี้กูต้องเกิด
กูต้องเกิดวันนี้ วันนี้กูต้องเกิดนครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชสมอนนครศรีธรรมราช
กูได้เกิดละกูจะเกิดวันนี้วันนี้วันนี้กูต้องดัง
โอเคฮะแล้วข้อเมื่อกี้นะคะ20คะแนนเป็นของพี่อุดดี้
รอเรือเยอะๆมันไม่มีไม่กี่อันหรอกนี่แม่งรอเรือ4ตัวไอ้เหี้ย
นครศรีธรรมราชคือแบบธรรมชาติดีมาก
ใช่
เหมือนอยู่เชียงใหม่เลยหมอกเยอะกว่าเชียงใหม่
แล้วเขาบอกว่าอะไรวะก๊าซออกซิเจนดีด้วย
โอโซนดีที่สุดในประเทศไทย
เสียงเข้าไปสุดกูจบเลยสปอนนันอยู่
โอ้โหสบายนะ
มึงยังดีมึงเจอสวอนกูเจอไอ้อู๊ดดิ
อู๊ดบอกว่าอากาศดีจังเลยอากาศดีจังเลย
กูนั่งเติมบ้างดิไอ้เหี้ย
ต้นไม้เหี่ยว
กูไม่รู้กูจะนั่งเติมไปสัตว์เอ้ย
หมอกอะทะเลหมอกหายไปเลยอะ หมอกแหวกไปเลยอะ
โอเคครับข้อต่อไปข้อที่5นะพร้อม3 2 1ตัวแรกครับ
นนทบุรี
ตัวที่2ครับ ครับผม
นครสวรรค์
ผิดครับ โอเคตัวต่อไปครับพี่สบายก่อน
นราธิวาส
ผิดครับ
อุ้ยคิดเหมือนกันเลย
นส
ตัวต่อไปนะฮะตัวต่อไปครับ
นรสิงห์ลูกพ่อป่าวะ นครสวรรค์ตอบไปแล้ว
พี่ปกป้อง
นครราชสีมา
ผิดครับ
ตอบนครสวรรค์
ผิดเอ้า
เฮ้ยตอบไปแล้ว
โอ้ยเฮ้ยอย่าลืมนะอย่าลืมนะว่านอนหนูไม่ใช่อันดับหนึ่งนะ
ใช่
อาจจะเป็นอะไรก็ได้
พี่บิกกี้ครับเมื่อกี้
สกลนคร
ถูกต้อง
ไอ้เหี้ย
เก่งเก่งเก่ง
สุดยอด
เฮ้ยบ้านพ่อ
โหดมากโหดมาก
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
บ้านตาเบิ้มอยู่นี่เหรอ
ข้อนี้นะคะ20คะแนนเป็นของพี่บิกกี้
บ้านคณะเมื่อกี้ที่บอก
บ้านพ่อยเบิ้มเอ้ยไม่ใช่
ถูกที่มึงพูดก็ถูกแหละถูกกันที่มึงพูดก็ถูกบ้านปู่กู
กูไม่เชื่อหรอกว่าไอ้บ้านเกิดพ่อไอ้อู๊ด
ทำไมอ่ะ
วันก่อนเจอที่คนเรียกไม่หันเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหตึงนี่หว่า
หูพ่อกูตึงไอ้เหี้ย
พร้อมนะคะข้อต่อไป3 2 1
เอาเลย
รีมาเลยเหรอ
เอาเลย
ราชบุรี
ผิดค่ะ
สุพรรณบุรี
ผิดค่ะ
สิงห์บุรีเนี่ย
สิงห์บุรี
เอาไม่เอากูเอาสิงห์บุรี
ผิดครับ
เหลือเยอะเลย
อะไรบุรีอ่ะกูรอได้กูรอได้
ปาจีน
ไปแล้ว
โอเคตัวต่อไปครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันยัง
เราตอบนะสมุทรสาลี
สระบุรี
สระบุรีผิดครับ
เฮ้ยเหลืออะไรอีกอ่ะ
ตัวต่อไปได้เลยครับ
ขอคิดก่อนนะ
นี่เหรอ
เฮ้ยกูรู้
ครับพี่มีน
ศรีสะเกษ
ถูกต้อง และข้อนี้20คะแนนนะคะเป็นของพี่มีนครับผม
เคยไปบ้านศรีสะเกษ
ก็ไปมาเตหลังไง
ก็เราไปด้วยกัน
อ๋อเมืองเล็กๆ
ใช่
ร้านข้าวต้มกับขาหมูอร่อยมาก
ร้านนั้นอร่อย
ข้าวหมูกรอบอร่อยมาก
ที่มันเป็นตึกแถวแล้วก็แบบมีโต๊ะที่เป็นสแตนเลสอย่างนั้นอร่อยทุกร้านครับ
ที่เราเดินข้ามทางม้าลายกัน
ใช่กูเข้าไปจะเข้าห้องน้ำอ่ะกูสะดุ้งชะงักเลย
ทำไมวะ
สะบอนตด
ไม่จะมั่วไอ้อุ๊ดพูด
แอบคุยกับเขาในห้องน้ำ
ไม่ใช่อู้กับสปอนอยู่ด้วยกัน
ตลกวนตลกวนตลกวน
กูต่อยไอ้อุ๊ดพูดกูต่อยไอ้อุ๊ดพูด
ไอ้เหี้ย กระเบื้องไม่ล้าวหมดเหรอ
ข้อต่อไปพร้อม3 2 1ตัวที่2ค่ะ
หงแดงเหรอ
ครับพี่บิกกี้
หนองคาย
ผิดครับ
อุ้ยมีสิทธิ์มาก
หนองบัวลำพู
ผิดครับ
ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ตัวที่3ครับผม
เหงา
เหงาเหรอ
ใช่
เหงาออกไปแดกเบียร์เหี้ย
โอเคตัวต่อไปเลยครับผม
เฮ้ยชัด
เขาใหญ่เขาใหญ่
จังหวัด
เขาใหญ่ผิดครับครับพี่ปกป้อง
เชียงใหม่
ถูกต้อง
เขาใหญ่
เขาใหญ่
ไปดูช้าง
เขาใหญ่
ใหญ่จนกลายเป็นจังหวัดได้เหรอ เออว่ะเชียงใหม่
20 คะแนนนี้เป็นของพี่ปกป้องค่ะ
เขาบอกเขาต่อบิ๊กมา
อยากแย่งคะแนนแม่งรีบเชียงใหม่ผมจะไปเหมือนกันเขาเรียกว่ามีแผนที่จะไปกับเชียงใหม่เหมือนกันใครอยากไปก็ทักมาได้
เอ้าจริงเหรอจะพาไปด้วยเหรอ
ได้เลยเหรอ
แม่เขาไปเขาเองอ่ะถ้าทำไมเออจะไปด้วยกันเหรอเอาเปล่าพี่ไปวันอื่น
อ๋อ เหงาเหรออยู่บ้านอ่ะ
ถามจริงๆกูได้อะไรจากที่มึงพูดไอ้เหี้ย
อยากไปนั่งรถไฟไปสวยมากจะมีอยู่โค้งนึงแถวเกือบถึงเชียงใหม่อ่ะ
ลำพูนค่ะ
ใช่ไหมเปิดหน้าต่างมาแล้วเป็นแบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะเป็นรางรถไฟแล้วก็เป็นเหวแล้วก็เป็นแบบทะเลหมอกหน่อยนึงแต่ผมไม่ตื่นดูนะ
เออ
เสด็จให้ดู
search เน็ตให้ดูอีกไอ้เหี้ย
เล่าทำเหี้ยอะไรตั้งหนา
ถ้าใครไปก็ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยไง
โอเคฮะข้อต่อไปพร้อมนะฮะตัวแรกขึ้นครับ ตัวที่สองค่ะ
อุ้ย
ครับผม
นครราชสีมา
ผิดครับ
เฮ้ย
เร็วมากสามคนนี้
ให้แม่งไป
อ้าวพี่นิวครับ
ให้มันด้วย
กูเอาเอง นาราธิวาส
ผิดครับ
ว่ากูตอบเหมือนกัน
ไอ้เลย
ครับ
นครนายก
ผิดครับ
เอาไปเลยเอา30คะแนนก่อน
รอดีกว่า
หนองคาย
ผิดครับ
กี่อย่างแล้วหนองบัวลำพู
ครับ
สระอา
สระอาดิ
อำนาจเจริญ
ถูกต้อง
ไป เหี้ยสุดยอด
ของจริง
ของจริง
เหี้ยเป็นไปได้ยังไง
แน่นอนว่ะ
คำตอบว่าล้ำเลยนะไอ้สัตว์
แล้วข้อนี้30คะแนนเป็นของพี่อาร์ม
คลิปนี้500 ล้านวิวบอกเลย
อย่าดีใจเยอะไอ้เหี้ยมึงสุ่มไว้ไอ้เหี้ย
ใช่มันเดาล้วนๆเลย
อะไรถึงออกมาเป็น
ทำไมถึงเป็นอำนาจเจริญ
แค่คำว่านา
ใช่
นาไง
อำนาจนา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 มันเชื่อเพื่อนนาอำนาจเจริญเพิ่มมา
โอ้โห
มันเข้ามาเฉยเลยบอล
ใช่มันมีระบบความคิดอยู่
ไม่กินในนี่เหรอไม่ใช่แม่ฉลามน้ำป่ะล่ะตามชอบกินเนี่ยน้ำแข็งแห้งในช่องฟิส
ช่วยเหรอ
ชาติไปแล้วมานะ
แต่ว่ากินเสร็จปุ๊บตอบได้แค่อำนาจเจริญนะ ตอบได้แค่นี้
เดินมาอ้าวไปไหนอำนาจเจริญ
พูดคำเดียวเลย
ใช่ได้แค่นั้นเลย
เฮ้ยแต่อำนาจเจริญมีอะไรหนูไม่เคยไป
มันอยู่ที่ไหนวะ
มันคือจังหวัดสุดท้าย
มันแยกมาจาก
ติดอุบล
แยกมาจากอุบลใช่ไหม
มีอะไรดีหมูยอมีอะไรดี
ไม่รู้
ไม่เคยไปเหมือนกันกินแต่เบรคฟาสต์ที่บ้าน
กินแต่มันบด
จุดเช็คอินส่วนใหญ่ก็เป็นวัดค่ะ
วัด สายมูเตลู
แล้วก็มีหน้าผาชื่อว่าผาชื่นวาลิน
เข้าไป
สาววาลิน
วันนี้ต้องกินน้ำตา
ขนมอุบล
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไร
วาลินนี่คือวาลินชำราบ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มันคนไรนี่กันอ๋อวาลินชำราบมันอยู่อุบลถูกไหม
โอเคครับข้อต่อไปพร้อม3 2 1ตัวแรกครับ
เอาแย่เอาแย่
เราเรือมาอีกแล้ว
ตัวที่สองครับ
มาอีกแล้ว
โอ้โห
เอามาเรามาแล้วนครสวรรค์
ผิดครับ
กูเกือบตอบ
นะฮะตัวต่อไปแล้วนะครับ ครับพี่มิน
สุพรรณบุรี
ถูกต้อง
มันต้องอย่างนั้
ข้อนี้ 30 คะแนนเป็นของพี่มีนครับผม
30 คะแนนเลย
ก็เป็นบ้านของน้องแพนนั่นแหละ
รู้ไหมว่า
ไม่ใช่
รู้ไหมว่าสุพรรณบุรีอะไร
เอาอีกแล้วโกหกอีกแล้ว
ทุกวันนี้มีคนรออยู่ปะ
มี
จริงเหรอ
มี
น้องแพนนะ
โกหก
มันก็แบบว่าพิมพ์มาตลอดอะพี่ไม่ไปหาน้องแพนบ้างเหรอครับอะไร
เก่ามาก
โอ้ยของกูยังเรียกกูเดี๋ยวมันอยู่เลย
กูก็ไม่รู้จะไปหามาให้มันจากไหน
ไม่มี
มันไม่มีจริงนะมันเป็นเรื่องที่เอามาอำพี่สบอลให้
แล้วมีคนไปค้นเจอเปิดร้านเสริมสวยอยู่สุพรรณ
อันนั้นคือเรื่องบังเอิญ
บังเอิญ
เขาอาจจะไปดูคลิปเก่าไงที่เราแซวกัน
โกหกให้มึงนะโกหกให้มึงนะ
เรื่องบังเอิญไม่มีจริงเรื่องบังเอิญไม่มีจริง ไม่มี
กลับไม่มีล้อเล่นครับล้อเล่น
มาเนี่ยคลิปนี้แหละกลับมาแล้ว
กลับมาคลิปนี้แหละ
ตัวไลฟ์สดเราอะเต็มตัว
ขี่มอเตอร์ไซค์สนุกมาก
ใช่
ไปเส้นสุพรรณออกราชบุรีออก
10 เลนปะช่วงหนึ่งอะฝั่งละ5มันจะมี3แล้วก็2 2ฝั่งอะ
โอ้โห
เขาทำดีมาก
ก็ขายพวกอะไรเหนื่อยอะเดินอะ
ไม่ใช่เขาไม่ขายเขาเวลาใครกดสั่งเขาล่อน
อ๋อ
ถนนมันกว้างจัด
ตัง
ก็ล่อนตังกลับ
มันลมพัดกระเด็นเลย
กดสั่งทำไมไม่จ่ายออนไลน์วะ
กูขอโทษว่ะที่เริ่มเรื่องนี้ขึ้นมา
ที่เริ่มถนน10 เลนมา
สุพรรณไอหมาไอหมาไอหมา
ตัวชั่นเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ
นะประมาณนั้น
นักสาวสวนแตงก็สุพรรณปะ
ใช่ไหมใช่ไหม
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ
ชื่อเสียงน้องมาลือลั่น
แม่แตงร่มใบ
เมื่อกี้ดิวร้องผิดไปท่อน กูได้ยินกูรู้เลย
ผิดจริงๆ
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ
ชื่อเสียงน้องมาลือลั่น
โอเคครับพร้อมนะคะข้อต่อไปตัวแรกขึ้นครับ ตัวที่สอง
หุ้ย
นครสวรรค์
ผิดครับ
จังหวัดนี้ดังว่ะ
พร้อมนะคะตัวต่อไปตัวที่สามค่ะ ครับพี่มิน
นราธิวาส
ถูกต้อง
แม่งบอกสุดแล้ว
เฮียกูนึกว่านวนคร
ไอ้ถ้านวนครมีสิทธิ์ที่ไอ้เฮียนี่จะตอบเมื่อกี้มันตอบเขาใหญ่ไอ้เฮีย
งาน
นราธิวาส
อันนี้คือใต้จุดไปโผล่อีกทีก็มาเลเซียแล้ว
นี่มีแผนที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปมาเลเซียอยู่ก็ต้องผ่านนราธิวาสใช่ไหม
แล้วมันเป็นถนนหรือว่าเป็นประตูเปิดปิดอย่างงี้
น่าจะเป็นบานเลื่อนมั้ง
ข้อนี้นะคะ30 คะแนนเป็นของพี่มีนอีกแล้ว
ได้เป็นร้อยแล้วมั้งนี่
วิเคราะห์ได้ดีวิเคราะห์ได้ดี
โอเคครับข้อต่อไปพร้อมนะฮะ3 2 1ตัวแรกครับ
อุ้ยนอนนี่กำลังมีไม่เยอะหรอก
โอ้ยเฮ้ยมือแม่งสุกไวมือแม่งสุกไว ขอนแก่นน่ะ
ผิดครับ
ไม่ทันไม่รู้ไม่ทันแล้ว
พี่ปกป้อง
ประจวบคีรีขันธ์
ผิดครับ
กบินบุรีกบินบุรี
ผิดครับ
ไม่
เหมือนเขาใหญ่เหมือนเขาใหญ่เลย
อ๋อรู้แล้วเหมือนเขาใหญ่
อันนี้ได้100 คะแนนที่บังเอิญแล้วนะ
ตัวต่อไปเลยนะฮะพร้อมตัวต่อไปครับ
นครสวรรค์ไม่ใช่เหรอ
นั่นคอควายกะลัน
คอควายกะลัน ผมเมื่อกี้มันเหมือนเพลงอะไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยโอ้ยเพชร
อะไรวะ
อ๋อโอ้ยเจ็บพี่บิ๊กก่อน
เพชรบูรณ์
ถูกต้อง
ไอ้ป้องมันหลุดมา
หลุด
อุ้ยเพชรอุ้ยเพชรอะ
30 คะแนนนะคะเป็นของพี่บิ๊กกี้
ถือว่าให้คืนแล้วกัน
นี่ความรู้ใหม่เนี่ยกูไม่รู้จักเลยกบินบุรี
มันเป็นอำเภอ
อ๋ออยู่ของมันอยู่จังหวัดอะไร
ประจวบ
กบินบุรีอยู่ปราจีนไม่ใช่เหรอ
ปราจีน
กบิน
อ๋อน้ำปราณบุรี
ข้อต่อไปพร้อม3 2 1ตัวแรกค่ะ ตัวที่2ครับ
มีสิทธิ์นะเอาดิ
สแกนดิเนเวียเหรอ
อะตอบ
สระแก้ว
สระแก้วผิดครับ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮียที่สุดแล้วนะ
เฮ้ยสระแออย่างงี้
อะไรอ่ะ
ไปต่อไหมไปต่อไม่มีใครยก
ต่อ
ตัวต่อไปค่ะ จะหลุด30คะแนนแล้วนะครับ
สระแอ
มา
สแกน
สแกนดิเนเวีย
สแกนดิเนเวียไม่ใช่
ให้โอกาสสระแก้วหนูหน่อยยังงงอยู่เลยว่าผิดอะไร
ไอ้เหี้ย
จริงๆมันน่าจะใช่นะ
มันน่าจะเป็นไปได้
แม่ฮ่องสอนถูกต้อง
ว่า
30คะแนนเป็นของพี่บิกกี้ค่ะ
ไปสระแก้วโอ้ยใจเย็นนะใจไม่ต้องร้องไม่ร้องไม่ร้อง
สมมติได้คะแนน
มันเป็นไปได้สุดแล้วนะ
จริง
ตอบถูก
ยังไม่ได้เลย
สระแก้วสระแก้ว
โอ้
โอเคฮะพร้อมไหมนะพร้อมไหมนะ
พร้อมไหมนะ
พร้อมไหมนะ
เราต้องตอบว่าอะไรจ้า
จ้า
แต่ถามว่าพร้อมไหมแต่ก็อยากให้พร้อมโอเคฮะพร้อมฮะตัวแรกครับ
กูนครสวรรค์ต้องออกบ้างแล้ววะ
เอาเลยเอาเลย
ตัวที่สอง
เราเลือก
ตอบแม่งเลยดีกว่า
เอาดิ
นครสวรรค์แม่งเลย
ผิด
ตามเหมือนกัน
อะไร
กูตามมานานแล้วนครราชสีมา
ผิดครับ
ตามไปเลยกูฉีก
เฮ้ยใจเย็น
กูฉีกเลยนั่น
ผิดครับ
ดูไปด้วยกูตามพวกมึงไปด้วย
นน
นครนายก
ผิดครับ
นน
เฮ้ยมันต้องยาวอยู่เหมือนกัน
นนทบุรี
ผิดครับ
ว้าวไงเหี้ย
ยังไม่มีคะแนนอยู่
กูยังไม่มีคะแนนยังอยู่กูตอบ
พอเชื่อกูก็ผิด
ไม่นอนหนูไม่ใช่ตัวแรกนะเหี้ยนอนหนูไม่ใช่ตัวแรก
เยอะมากใครยังไม่ตอบบ้าง
ไอ้บิ๊ก
กูกับไอ้บิ๊ก
ไอ้บิ๊กลองดูดีเพราะว่านอนหนูว่าอยู่ริมกระดานแสดงว่ามัน
อีกตัวหนึ่งก็ได้ขออีกตัวนึงได้ไหม
อีกตัวหนึ่งไหม
อีกตัวหนึ่ง
ขออีกตัวหนึ่ง
เนี่ยมาแล้วนรสิงห์ลูกพ่อ
นรสิงห์
ขอนแก่นไหม
อีกตัวครับผม
ขอนแก่น
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ขอนแก่น
ขอนแก่นถูกต้อง
เอาคะแนนไหม
แต่ข้อนี้ได้20คะแนนครับผมเป็นไงล่ะนคร
ไม่เศร้าหมดเลย
ไม่มีใครเฮเลย
นคร
เล่นเกมไม่ตื่นเต้นนี่ตะบอลเซ็งเลย
ไม่ได้คะแนนอีกแล้วเหรอ
บอลมึงตั้งใจดิ
เห็นนอนหนูตั้งใจทุกอันน่ะเจอนอนหนูซัดเต็มข้อเลย
ไอ้ที่กูบอกแล้วถูกอ่ะไม่เชื่อไอ้ที่กูบอกแล้วผิดเชื่อ
พร้อมนะคะข้อต่อไปตัวแรกครับ
รอ
กูไปเลยอะนครราชสีมา
ผิดครับ
นครสวรรค์
ผิดครับ
ไม่ใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อนดิ
เรารอสัก2ตัว3ตัว
30คะแนนไอ้เหี้ย
มี77จังหวัด
อีกข้อหนึ่ง
นั่งเงียบๆเลยทีเนี้ย
ห่วงใจจะตามทุนนี้
ผม กูไม่มีแรงทำอะไรแล้ว
เอายังไงพวกมึง
ไม่มีแรงเดิน
ไปต่อไปต่อ
อีกตัวอีกตัว
ประจวบไปเลย
ระยอง
ระยองระนอง
เฮ้ยระยอง
เอาประจวบก่อน
ผิดครับ
โอ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้
ระยองระยอง
ผิดครับ
ระนอง
ระนอง
ผิดครับ
อ้าวย
ะลา
ไอ้เหี้ยเอ้ยสบาย
ยะลา
เอ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้รอลิงรอลิง
เกมล้อเรือไอ้เหี้ย
ไม่ได้ยุ่งแล้ว
อย่าเพิ่ง
ไม่ได้ยุ่งแล้ว
ต่อให้มึงอยู่ถึงโซนเนี้ยก็ผิดเชื่อกูดิมึงก็ต้องรีบยกระยองเชื่อกูดิ
ไปครับต่อไปครับ
ตัวต่อไปครับ
โอ้
กระบี่
กระบี่ถูกต้อง
ไอ้พวกนี้มันเก็บตงไอ้เหี้ยมันตัดช้อยหมดแล้วแล้วก็ไอ้เหี้ยฮุกไอ้สัส
มันไม่เสี่ยงไอ้เหี้ย
คะแนนเยอะไม่สนใจอันนี้
เรารีบตามไอ้เหี้ยตาม
เยอะก็เยอะก็เท่านั้นแหละไอ้เหี้ยยังไงก็ต้องรู้อยู่ดี
อันนี้เขาเรียกว่าปลอบใจตัวเองนะ
พี่บิกกี้ได้ไป20คะแนนพร้อมนะคะข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย
สบอน
พร้อมนะคะข้อสุดท้ายจะไปทีละตัวเลยตัวแรกค่ะ
มีตอบเว้ย
ยื้อเว้ย
ตัวที่สองครับ
พังงาต้องมาแล้วเปล่ากูตอบไปแล้วกันราชบุรี
ผิดครับ
งงเลย
ราชบุรีไม่มีงองู
ชอบเสียงชอบเสียง
งางมูงีงางมูงี
พี่อู๊ดครับ
สิงห์บุรีได้นะ
สิงห์บุรีไป
ผิดครับ
กูจะตอบกรุงเทพมันไม่มีบอยไม้
ตัวต่อไปครับ
ชื่อเต็มหรือเปล่าแบบอมรรัตนโกสินทร์ไหน
โอ้โหงั้นก็มีทุกพยัญชนะเลยนะ
อันนี้หลุด30คะแนนแล้วนะคะถ้าเปิดตัวต่อไป
อบ
เปิดเลยครับ
ตัวต่อไปครับ
โอ้โห
เขาหีมา
โล่งเลยว่ะ
อุณหภูมิ
หนองบัวลำพู
ถูกต้อง
ป้องแม่ง
สบอลไม่เอาอ่ะ
เอา50คะแนน
ไม่ตอบสักหน่อย
มันก็มาต่ออยู่ในหัวหมดแล้ว ไม่ออกสักข้อไอ้เหี้ย
และข้อเมื่อกี้นะคะหนองบัวลำพูนพี่ปกป้องได้ไป20คะแนน
เหี้ยป้องมันชอบเก็บตกไงไอ้สัส
20คะแนนเองเหรอ
ใช่เพราะว่าเปิด
ต้องเยอะแค่เฉลยอยู่แล้ว
2ตัว
ภูมิใจมากว่าไอ้สัส
พวกมึงนี่แม่งโคตรผ่านเลยนะ
โอเคฮะวันนี้ขอสรุปคะแนนก่อนดีกว่าวันนี้มีคนไม่ได้คะแนนเลย1คนนะคะก็คือ
ใครนะ
พี่สบอน
โอ้ยเพื่อนก็บอก
ทุกคนตบมือเป็นกำลังใจเขาหน่อย
สู้ๆไว้
ยังดีนะเขาตบมือให้
แป๊บนึงเพื่อนมีคมมือนะ
เด็กหลังห้องไม่ติวอะลูก
เพื่อนสะกิดแล้ว
ไม่ข้อหนึ่งอะบอกจนปากจะฉีก
เขาติวอยู่ในบ้านนั่งล้างมอไซค์นอกบ้านดีดที่เช็ดมอไซค์ล้างมอไซค์ถอดออกมาน็อตเหลืออีก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แกงแกง
ไอ้พี่โอ๊ตเลย
อุ้ยพี่สายต้องสู้นะปีนี้เราห้ามไปที่โหล
รู้จังหวัดเยอะเลยตอบไม่ได้วะ
เฮ้ยอาการนี่แหละจะคิดเสร็จ
ไม่เอา
ขับรถนี่คือไม่เปิดแมปดูเลยนะไปเรื่อยๆเลยแต่มัน
เผลอเข้าห้องน้ำเปิดฝักบัวไอ้เหี้ย
และต่อไป20คะแนนเป็นของพี่อุดดี้
นี่ยังได้อยู่
30คะแนนฮะเป็นของพี่ดิววันนี้60คะแนนมี2คนก็คือพี่ปกป้องและพี่อาร์ม
เก่งอยู่เก่งอยู่
วันนี้นะคะพี่มีนทำไปได้ 80 คะแนน
อันนี้
และ top ห้องของเรา2คาบติดพี่บิกกี้ 120 คะแนน
อันนี้ไม่ขอตบมือให้
กูรู้เลย
เพราะว่ามันไม่พูดมันรอตอบแล้วเราก็มาเก็บข้างล่าง
ตัวท้าย
รอจ้วง
รอจ้วง
ใช่ไม่ทำเกมไม่ทำเกม
เดี๋ยวทุกคนไอ้วุฒิไม่เฮี้ยเลย
ทำไม
ตอนนี้ตอนที่คนบอกคะแนนแล้วเฮเฮกันนะมันด่าทุกคนเลยนะ
ด่าว่าอะไร
เมื่อกี้ก็ด่าอาร์มไอ้เฮี้ยเตี้ยด่าไอ้นี่ชื่อลาเมล ไอ้ที่ด่าว่าคุณลืม ด่า
ลิ้นชักลิ้นชัก
จริงแล้วตอนนี้มันเฮมันด่าทุกคนเลย
ไอ้มุกคำแรงไปไหน คำแรงไปนะ
เขาเหรอเป็นคน
ฮะติดจากเพื่อนมาดิ เพื่อนชื่ออาร์มอะ
ว่าเอสวอนแพ้
โอเคประมาณนี้วันนี้อาจจะมีสลับตำแหน่งของหมวดอื่นด้วย
โอเค
สนุกดีนะชอบนะ
ชอบ
มันเป็นแบบคลิปเด็ดชอบปะ
ไอสัตว์เดาเฮียอะไรไม่เคยถูกเลย ตู้เปิดป้ายดราก้อนบอลเลย เฮีย ที่แบบไม่ต้องเปิดเลยอ่ะ
โงกุลมาแล้วต้องมาแล้ว
คุณนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โงกุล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 
เอาโอเคแล้วกันผมขอบคุณมากดูจบคลิปนี้แล้วกันนะครับผมไลค์ subscribe แชร์ด้วยกันติดตามเราได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับผมไม่เด้งขึ้นให้นะฮะจังหวัดโอน่ามีให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับผมในหลายสไตล์กันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้โอน่าขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดี
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่า